สบายดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้แม่นพันธุ์สิพามาทำข้าวเปียกลวก นี่คือเส้นข้าวเปียกสำหรับต้ม และนี่คือเส้นข้าวเปียกสำหรับลวก ถ้าจะลวกก็เลือกเอาเส้นนี้จั่งจะสุกไว น้ำซุปของเฮาก็ปรุงตามนี้เลย ค้างไฟหรือว่าค้างน้ำให้ฮ้อนให้ฟดแล้วเอากระดูกลงต้ม หลังจากนั้นก็เคี่ยวให้น้ำกระดูกออกประมาณ 1 หา 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นจึงกินได้เลย หรือว่าขายได้เลย น้ำกำลังฟดฮ้อนๆเลย หลังจากนั้นเส้นข้าวเปียกเฮาล้างก่อน หลังจากนั้นเฮาก็เอาผักลงลวกก่อน หลังจากนั้นเอาเส้นข้าวเปียกใส่กระซอนแล้วลงลวกเลย ข้าวเปียกนั้นแล้วแต่ว่าผู้ใดสิขายแบบใดหรือว่าทำกินแบบใด อาจจะใส่หมู ใส่หมูกรอบ ใส่ไก่ ใส่ทะเล ก็แล้วแต่คนขายคนทำกินกันเลย และแม่นพันธุ์ทำกินในมื้อนี้คือข้าวเปียกลวก ใส่ไก่ ใส่หมูกรอบ หลังจากนั้นแม่นพันธุ์ก็ลวกๆๆ เส้นสุกนุ่มดีแล้ว แม่นพันธุ์ก็เตรียมถ้วยมาใส่กันเลย เอาขึ้นมาใส่ถ้วย ผักของแม่นพันธุ์ แม่นพันธุ์เลือกเอาผักบุ้งกับผักกะหล่ำปี หลังจากนั้นก็เรียงๆไก่ใส่ถ้วย และหมูกรอบ และโรยด้วยกระเทียมเจียวและหอมซอย หลังจากนั้นจึงตักน้ำซุปใส่ถ้วยเลย น้ำซุปก็เอาพอประมาณ หลังจากนั้นจึงมาปรุงด้วยพริกเจียว พริกเผาชนิดเผ็ดสำหรับใส่ข้าวเปียกและเฝอ หลังจากนั้นก็ปรุงด้วยน้ำตาล น้ำปลาเล็กน้อย อันนี้ผักของเฮา มีผักเสริมลาวเสริมฝรั่ง และกะคาวตองคาวทอง ผักสลัด หมากถั่ว จิ้มกับกะปิเวียด บีบมะนาวลงไป หลังจากนั้นก็ขลนๆ เพียงเท่านี้แม่นพันธุ์ก็ได้ข้าวเปียกลวกแซ่บๆแล้ว มาๆทุกคน มากินนำกันบัดนี้